สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์นะครับที่ 24 นะฮะเดือนกรกฎาคมนะครับก็ เข้าสัปดาห์สุดท้ายนะครับของเดือนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเดือนถัดไปก็สิงหาเดือน8นะฮะโอ้โหไวเนาะแป๊บๆ7เดือนแล้วนะครับผมเพิ่งจำได้ว่าเพิ่งปีใหม่มาเมื่อไม่นานนี้เองครับเพิ่งทำคลิปดวงปี 2566 นะครับการเงินการงานความรักนะฮะ นี่เข้ามา8เดือนแล้วนะโอ้โหไวมากเนาะชีวิต ทำอะไรก็รีบทำกันนะครับเวลามันไม่คอยใครจริงๆเลยเนาะ วันนี้ครับเรื่องงามยามดีครับมีเรื่องของการงานนะครับใครที่จะทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานนะฮะทำได้ครับบางทีคุณอยากจะทำเรื่องสำคัญนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่การล้อนผลงานการตั้งราคาสินค้าหรือว่าเรื่องของการทำการตลาดนะฮะ บางคนก็อยากจะ เรียกว่าหารายได้พิเศษครับอาจจะอยากไปคุย กับลูกค้านะครับหรือว่านัดลูกค้านะฮะหรือบางทีจะไปคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้านะครับของานเพิ่มอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ว่าเราจะ มีไอเดีย ในสายงานของเราคือเรื่องอะไร บางคนอาจจะ เหมือนก็อยากจะคุยกับลูกน้องนะครับจับเข่าคุยเรื่องสำคัญสำคัญกับผู้ใหญ่หัวหน้าหรือลูกน้องบริวารหรือเพื่อนร่วมงานก็ทำได้ครับวันนี้เน้นๆนะครับในเรื่องของการงานเป็นพิเศษนะครับ โอเคเนาะหรือบางทีอาจจะ เริ่มต้นในการจดทะเบียนบริษัทใหม่ก็ได้ครับแต่ว่าถ้าใครฟังทีนี้คงไม่ทันแล้วเพราะว่ามันต้องเตรียมเอกสารนะแต่บางคนก็เตรียมไว้นะครับก็แล้วแต่นะฮะก็ได้เนาะ หรือตัดสินใจนะครับว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นพิเศษ ทำหรือไม่ทำ รับงานนี้หรือไม่รับงานนี้นะครับก็ตัดสินใจวันนี้ได้นะฮะประมาณนี้นะ โอเคครับแล้วก็ นี่คลิปครับอันนี้ก็สำคัญเลยนะเพราะว่า ดาวพุธเขาย้ายนะครับดาวพุธเนี่ยเขาย้ายนะครับย้ายกันแล้วนะในช่วงตั้งแต่วันที่ 23 นะครับเมื่อวานนี้นะครับไปจนถึงวันที่ 28 นะครับกันยานะฮะเนี่ย2เดือนนะครับ มันมีอยู่3ราศีครับในคลิปนี้นะฮะที่พ้นวิกฤตเรื่องของดาวพุธที่ เพิ่งผ่านไปนะครับเพราะว่าไอ้ก่อนหน้านั้นนะครับจริงๆดาวพุธเนี่ยเขาอยู่ตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ มาจนถึงวันที่ 23 นะครับเขาอยู่ตั้งแต่วันที่ 4 แล้วเพราะฉะนั้นตั้งแต่ต้นเดือนมาจนถึงวันที่ 23 นะครับ บางราศีราศีเนี่ยมันจะมีปัญหาใหญ่เรื่องงานเรื่องแฟนนะครับหรือว่าเรื่องเงินนะครับอะไรพวกนี้นะครับ แต่พอดาวย้ายนะครับ และย้ายรอบนี้ย้ายถึง2เดือนครับปกติดาวพุธเนี่ยเขาอยู่ประมาณเกือบเดือนนะครับแต่ว่าบางเดือนที่ โคจรแบบวิปริตแบบไว เขาก็โคจรได้แค่20วันนะฮะแต่เนี่ยโคจรวิปริตแบบช้านะครับก็ดึงเกือบ2เดือนนะครับฉะนั้นมันก็จะมี3ราศีที่ก็ได้รับอิทธิพลนะครับในด้านอย่างน้อยก็ดีขึ้นกว่าช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับลองมาดูว่ามีราศีไหนบ้างนะฮะประมาณนี้เนาะ ก็สำคัญนะครับในตรงนี้เดี๋ยวผมอาจจะต้องทำคลิปดาวพุธนะครับเพราะว่ามันอยู่ตั้ง2เดือนเนี่ย ปกติเขาอยู่แค่เดือนเดียวนะครับดาวแต่ละดวงเนี่ยเขามีแรงดึงดูดนะครับมันทำให้การเคลื่อนที่อันนี้ตามหลักโหราศาสตร์นะไม่ใช่ดาราศาสตร์นะดาราศาสตร์เขาก็ไหลตามเวลาของเขานะฮะแต่ตามหลักโหราศาสตร์เขาก็จะมีมุมมองนะครับในการที่จะเอามาพยากรณ์นะฮะหามุมจากการเคลื่อนที่ในรูปแบบต่างๆแล้วก็มาพยากรณ์ซึ่งรอบนี้นะครับปกติ ดาวพุธเขาโคจร1เดือนต่อ1ราศีเขาขยับขยับนะฮะจากราศีเมษไปราศีพฤษภจากอะไรครับแล้วก็อันนี้จากราศีกรกฎมาราศีสิงห์นะฮะเพราะฉะนั้นดาวพุธก็จะโคจรทับคนราศีสิงห์นะครับ เล็งราศีกุมนะ เป็นสุญญาพาหะของราศีกรกฎนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวอาจจะมีคลิปนะครับที่ ดาวพุธไปกระตุ้น เรื่องอะไรนะครับในดวงชะตาของเราแล้วเราไปควรโฟกัสเรื่องอะไรแล้วก็ ระวังเรื่องอะไรนะครับอีกทีหนึ่งนะโอเคครับเลขราศีมงคลเดี๋ยวลืมนะฮะพูดไปพูดมานี่ลืมละ เลขมงคลนะครับเลขแรกครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ดีพิเศษครับคือเลข6นะฮะ เลขต่อมาครับคือเลข0นะฮะเลขต่อมาครับคือเลข7นะครับเลขสุดท้ายคือเลข5นะครับ เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเลี่ยงๆนะครับคือเลข1นะครับส่วน สีที่ถูกโฉลกครับมีตรงนี้ฮะสีแรกครับคือสีม่วงเลยนะครับสีที่2ครับคือสีส้มนะฮะสีที่3นะครับคือสีน้ำเงินครับสีสุดท้ายนะฮะคือสีน้ำตาลนะฮะส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆครับตามหลักทักษะครับก็คือสีแดงนะครับประมาณนี้เนาะ ก็ ระมัดระวังแล้วก็ถ้าต้องเลือกซ้ายหรือขวานะครับให้เลือกซ้ายนะครับนี่ถ้าวันนี้ต้องเลือกนะซ้ายหรือขวาให้เลือกซ้ายนะครับ นี่ผม เมื่อสัปดาห์ก่อนๆนะที่พูดถึงเรื่องของเสียงไมโครโฟนนะครับถ้าใครที่จับสังเกตได้เมื่อสัปดาห์ก่อนๆเดี๋ยวบางวันเสียงค่อยเดี๋ยวบางวันเสียงคอกแครกเดี๋ยวบางวันคืออะไรไม่รู้ฮะผมปวดหัวกับเรื่องของ ไมโครโฟนผมมากเลยนะฮะเลย สัปดาห์นี้เลยสั่งไมโครโฟนครับมาเพียบเลยนะฮะมาราคาเอาเรื่องกันนะก็มีให้ดูนะครับสั่งตัวนี้เสียงดีนะครับอันนี้ไม่ได้โฆษณานะแต่ว่าผมใช้อยู่ตลอดเลยก็เลยสั่งเป็น เมื่อไหร่ที่ใช้ไมค์สายเสียบนะฮะจะใช้โซนนี้นะครับเนี่ยตัวเนี้ยของโหลดนะฮะ Smart Lavalier ใช้ดีเพราะว่า เสียงมันค่อนข้างเสถียรแล้วมันเก็บเสียงเยอะเลยเพราะว่าปกติ ถ้าจริงๆนะรอบตัวผมเนี่ยแมวเต็มหมดนะครับแล้วเขาก็เล่นกันแบบโอ้โหอย่าเล่นหนักเล่นเบานะครับแล้วก็เล่นแบบที่สุดนะฮะแต่วันที่เล่นแบบที่สุดอาจจะมีเสียงดังหน่อย นี่คือที่สุดนะแต่ถ้าเล่นปกติทั่วไปเนี่ยเขาเก็บเสียงหมดเลยนะครับแล้วก็ ค่อนข้างจะมันจะได้มีสมาธิในการคุยแล้วก็ในการฟังนะฮะก็ใช้ได้และอีกตัวนึงครับ นี่ก็มานะครับเนี่ยซื้ออีกตัวครับ ซื้อแหล่ครับตัวนี้ไมค์นะฮะอันนี้ไมค์สำหรับ เสียบมันเสียบกับมือถือได้เลยนะ ปกติไมโครโฟนเขาก็ต้องเสียบกับกล้องหรือเสียบอะไรนะครับแต่อันนี้เสียบกับมือถือได้เลยฮะเพราะว่าผมต้องการความสะดวกเพราะว่าบางที มีอัดนอกบ้านนอกสถานที่อะไรเงี้ยก็จะนำมาเสียบได้เลยนะฮะแล้วก็จะให้ไฟจากโทรศัพท์เนี่ยแหละนะฮะเพราะถ้ามันต้องไปแปลงนะครับถ้าผมต้องอัดใส่กล้องโทรศัพท์กล้องถ่ายรูปนะฮะหรือว่าวิดีโออะไรก็ตามแล้วต้องไปแปลงแล้วไปใส่เครื่องอีกดีโอ้โหวันหนึ่งผมคงไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะฉะนั้นง่ายๆก็เลยอัดแบบนี้ครับใช้โทรศัพท์เลยฮะแล้วก็ตัดต่อที่โทรศัพท์เลยแล้วก็เอามาลงได้เลยนะครับมันจะได้สะดวกเพราะว่าเราเจอกันทุกวันนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะเยินเยอะอะไรไม่ได้มันไม่มีเวลานะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีบางคลิปที่มันสะดุดบ้างมันดูไม่ค่อยเรียบร้อยมันดูอะไรบ้างนะครับหรือเสียงอะไรบ้างก็ต้องอภัยนะครับเพราะว่า ค่อนข้างจะทำทุกวันนะฮะมันก็ต้องมีบางวันที่มันแบบหลุดๆบ้างนะครับโอเคเนาะช่วงนี้ครับดาวพุธที่ย้ายนะครับเนี่ยฮะผมให้ดูคลิปนี้ครับอีกรอบนึงนะดาวพุธย้ายรอบนี้เขาเรียกโคจรย้ายแบบวิปริตนะครับเพราะว่ามันอยู่ต้อง2เดือนอะไรที่มันเดินทางไม่ปกตินะครับอย่างตัวอย่างนะครับอย่าง ดาวพุธเนี่ยนะครับประมาณโคจร1เดือนครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันโคจร2เดือนต่อ1ราศีกว่าเขาจะกระโดดไป1ราศีเดินเล่นไปสัก2เดือนแปลว่ามันต้องมีปัญหาเลยแล้วนะฮะ แล้วก็ในช่วงนี้ครับถ้ามองนะฮะก็เตรียมความพร้อมไว้นิดนึงนะครับดาวพุธนะครับโคจรแบบเนี้ย มันจะส่งผลโดยรวมทั้งหมดเลยครับแต่จะมากจะน้อยของแต่ละราศีอะไรก็ตามก็แล้วแต่นะแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารนะครับคุณจะคุยกับคนอื่นไม่ค่อยรู้เรื่องหรือว่า โทรศัพท์เสียอะไรที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์สื่อสารอะไรที่เกี่ยวข้องกับการคุยการสั่งงานนะครับหรือว่าการทำเอกสารการยื่นเอกสารการยื่นหนังสือการยื่นวีซ่านะครับมันจะมีปัญหาได้ง่ายขึ้นมันจะเซนซิทีฟมากครับไม่ใช่ว่าต้องมีปัญหาทุกเรื่องทุกครั้งนะฮะแต่ถ้าคุณแบบรัดกุมรอบคอบเป็นพิเศษเนี่ยโอเคอันเนี้ยผ่านนะฮะมันก็จะอาจจะหลุดเล็กๆน้อยๆบ้างแต่ถ้าเราใช้วิถีชีวิตตามปกติมันหลุดเยอะนะครับคุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่องให้สังเกตอย่างนี้ไปนะเพราะว่ามันอยู่ประมาณ2เดือนนะครับก็คือตั้งแต่วันที่23กรกฎาคมถึงวันที่28นะฮะมันก็2เดือนเศษๆแหละแต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่า ช่วงเนี้ยการสื่อสารต้องรัดกุมนะการคุยการสั่งงานต้องรัดกุมนะการทำหนังสือนะฮะไม่ว่าตัวเราแล้วก็ ถ้าเราสั่งงานใครนี่คุณต้องแบบรัดกุมรอบคอบและคอยเช็คดีๆนะฮะหรือถ้าคุณจะส่งใครไปทำงานนะครับคุณต้องคุยดีๆหรือว่าเอามือดีๆครับมือเอกๆนะฮะอย่าเอาแบบมือทั่วๆไปนะครับเพราะว่ามันจะหลุดได้ง่ายแล้วมันจะเสียหายที่เรานะครับแล้วก็เรื่องของการเจรจานะครับมีโอกาสถูกเลื่อนนัดผิดนัดนะครับคุณเตรียมอารมณ์เผื่อไว้นิดนึงว่าถ้าอยู่ๆต้องมีการเลื่อนนัดผิดนัดหรือว่าถูกเทนะครับหรือว่าเจอคนที่พูดไม่เป็นคำพูดนะฮะวันนี้พูดอย่างคนนี้พูดอย่างนะครับหรืออะไรที่ คิดว่าชัวร์มันอาจจะไม่ชัวร์แล้วเราต้องเตรียมแผนสำรองอย่างไรนะครับนี่ฮะมันก็จะเกิดเรื่องราวเหล่านี้นะครับซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นในวงของตัวเราเองนะครับแล้วก็วงรอบสังคมรอบตัวเรานะฮะแล้วก็ในออฟฟิศในบริษัทนะครับไปจนถึงในบ้านเมืองนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังดูอะไรหลายๆอย่างมันยังไม่ลงตัวนะฮะเหมือนจะลงตัวยังไงก็ยังไม่ลงตัวเพราะว่าดาวมันยังไม่สวยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะช่วงเดือนนี้นะครับดูแล้วมันยังติดขัดขลุกขลักนะฮะมันยังพลิกไปพลิกมาอยู่นะครับดาวพุธคือการสื่อสารด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นดูแล้วดาวพุธนะครับมันยังมีเรื่องของการสับปรับด้วยนะสับปรับคือวันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่างครับฉะนั้นผมถึงบอกว่าช่วงนี้ถ้าคุณใครรับปากอะไรกับเราอยู่ๆเขาเปลี่ยนแปลงได้นะฮะแล้วเราจะต้องแก้ปัญหายังไงเตรียมอารมณ์เตรียมความพร้อมไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังการสื่อสารอุปกรณ์สื่อสารการทำสัญญาคุณต้องดูดีๆนะใครต้องทำสัญญาในช่วงนี้อ่านทุกข้อนะครับอันไหนไม่ชัวร์ไม่เคลียร์คุณไปเคลียร์ก่อนแล้วค่อยเซ็นนะฮะไม่งั้นจะถูกเอาเปรียบหรือว่าเสียหายของเราในภายภาคหน้าได้นะครับนี่คือสำคัญเนาะ โอเคครับ พอละ ขอบคุณ Super Thanks นะครับจริงๆมีเยอะนะฮะเรื่องดาวพุธนี่โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันเนาะ ก็ระวังการสื่อสารการคุยนะฮะคุยไม่ค่อยเข้าใจไม่ตรงกันช่วงนี้สังเกตคุยกับแฟนหรือคุยกับใครคุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะคุยแล้วเข้าใจอย่างแล้วเข้าใจอย่างแล้วเขาก็โอ้โหไปทำมาอีกเรื่องนึงนะฮะกลับมาทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันนะครับช่วงนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคุยกับใครไม่รู้เรื่องให้โทษดาวพุธครับ ดาวพุธเขาทำให้อารมณ์และความเข้าใจของเราและของอีกฝั่งหนึ่งหรือแฟนเรานะฮะหรือของคนที่เราคุยด้วยเขาสับสนนะครับเราใจเย็นๆแล้วค่อยๆแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ละเรื่องในช่วงนี้ไปนะครับอย่าไปอารมณ์เสียใส่ใครเนาะพยายามนะฮะรักษาใจเราดีๆแล้วก็ใจเย็นๆนะครับแก้ปัญหาด้วยใจเย็นเนี่ยมันมีความสุขกับตัวเราเองแล้วก็มีความสุขกับคนที่เราคุยด้วยแล้วก็น่าทำงานด้วยกันมากกว่านะครับโอเคเนาะขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะฮะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่พบเจอกันฮะดีใจที่เจอกันทุกๆวันนะครับ ดูดวง12ราศีครับชาวราศีมังกรกุมมีฮะเรื่องที่มังกรนะครับวันนี้กิจกรรมเข้าราศีมังกรเนี่ยเป็นวันที่มีความสุขนะครับในการทำงานแล้วก็ในการจัดการเรื่องสำคัญนะฮะแนวโน้มสำเร็จนะครับมันมีดวงอย่างครับในช่วงนี้คนราศีมังกรนะครับคือปัญหาเกี่ยวกับคนนะครับคนจะสร้างปัญหานะครับฉะนั้นวันนี้ถ้าใครที่ รับปากอะไรกับเราไว้ครับ อย่าเพิ่งรีบเชื่อนะ มันมีเหตุให้ เรียกว่าจะทำให้เราวุ่นวายวุ่นวือนะครับหรือว่าจะสร้างปัญหาให้กับเราเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับ ปัญหาคือคนนะครับไม่ใช่ตัวเนื้องานงานพอไหวนะครับ แสดงว่าวันนี้ถ้าใครที่ต้อง ทำงานร่วมกับใครครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ข้อดีครับช่วงนี้สมองปลอดโปร่งนะครับหรือว่าคิดอะไรก็ตาม มันจะมีไอเดีย ใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วก็ มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของคนช่วยเหลือสนับสนุนด้วยนะครับ วันนี้ดาว ศุกร์คือดาวการงานครับโคจรอยู่คู่กับดาวอังคารซึ่งมันเป็นดาวคู่มิตรนะครับแล้วก็ อยู่คู่กับดาวพุธด้วยครับการเจรจาติดต่อต่อรองเอาจริงนะวันนี้ก็เรียกว่าคุยโอกาสสำเร็จมีสูงนะครับถึงแม้ดาวพุธจะโคจรเป็นมรณะนะครับ อย่างน้อยก็ให้รู้ว่า หนึ่งนะครับในช่วงนี้ถ้าเตรียมความพร้อมอะไรก็ตามให้เต็มที่เนี่ย โอเคเลยครับดวงสำเร็จมีสูงแต่ว่า มันจะหลุดหลงลืมเล็กๆน้อยๆอยู่ตลอดเวลาอันนี้ต้องระวังนะครับมันจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่แค่วันนี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้คือเป็นช่วงหนึ่งนะครับช่วงยาวๆหน่อยนะครับฉะนั้น เราก็ต้องเตือนก่อนว่า มีเหตุปัจจัยให้หลุดหลงลืมเป็นระยะ หรือมีคนปฏิเสธเรานะครับหรือว่าคุยกับเราแล้วนะครับวันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่างครับฉะนั้นระมัดระวังการรับปากจากใครด้วยนะครับ ประการต่อมาครับเรื่องของการเงินนะครับระยะนี้ดาวการเงินเด่นนะครับใครที่แบบเดือดร้อนไม่ค่อยสบายกายใจ หรือว่ามีปัญหาเรื่องของการเงินครับเดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็จัดการกับปัญหาได้ครับพอไหวอยู่ครับ วันนี้ยังพอจะ หมุนเงินได้อยู่นะครับแล้วก็สิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับในช่วงนี้คือการซื้อของครับระวังได้ของที่มีตำหนิครับช่วงนี้การซื้อหรือขายหรืออะไรก็ตามดูไม่ค่อยราบรื่นนะครับต้องบอกว่าระยะนี้ถ้าเป็นไปได้ครับประคองประคองครับให้หมดวันก่อนก็จะดีนะครับ แล้วก็ประการต่อมาครับพื้นดวง มันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาให้กับคนอื่นครับมันมีคนเดือดร้อนนะครับแล้วมาขอความช่วยเหลือจากเราครับ ช่วยอะไรได้ก็ช่วยไปแต่ว่าถ้าช่วยไม่ได้ก็ต้องบอกเขาตรงๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าคนเดือดร้อนก็จะนึกถึงเราเป็นพิเศษนะครับโอเคเนาะเงินทองหมุนได้นะครับดูเรื่องความรักครับระยะนี้คนที่โสดนะครับ อันนี้ดีนะครับคนที่โสดช่วงนี้แบบคุยกับใครเขาก็รู้สึกดีกับเราโอกาสที่จะสานต่อความสัมพันธ์นะครับหรือก็ต่อเนื่องกลายเป็นแฟนเป็นคู่ครับก็ได้ครับเพราะนั้นช่วงนี้ดวงมีเสน่ห์ การพูดคุยโดดเด่นการแก้ปัญหาต่างๆนานาให้แก่เขาโดดเด่นนะครับโอเคเลย แล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของคนที่มีคู่แฟนนะครับอันนี้ผมเตือนนิดนึงครับว่าระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายช่วงนี้เวลาส่วนตัวหรือว่าเวลาที่มีให้กันอาจจะน้อยลงครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องเวลาที่มีให้กันด้วยนะครับโอเคต่อมาสุขภาพร่างกายครับระยะที่มีการปวดหัวร้อนในก็เจ็บคอครับถ้าอยู่ในวัยสวอาการปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็ระวังมีดวงอุบัติเหตุนะครับหรือเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับต่อมาครับชาวราศีกุมนะครับ ผู้เกิดราศีกุมครับวันนี้กิจกรรมนะครับวันนี้ต้องระวังนะฮะดาวพระจันทร์โคจรเป็นมรณะนะครับอีกสักวันหนึ่งที่ต้องระวังคือ1ป่วยไข้ไม่สบายนะฮะข้อ2นะครับ มันมีเหตุให้ของบางอย่างมันเสียนะครับเสียหรือพังนะครับบางครั้งอาจจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ในบ้านนะครับหรือของใช้ส่วนตัวนะครับมันเสียมันหายมันพังได้ฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับข้อดีครับวันนี้นะครับคือการเคลียร์งานจัดการงานแล้วก็ปัญหาต่างๆนานาที่ ต้องเผชิญนะวันนี้สำเร็จนะครับความคืบหน้า ในเรื่องของการงานนะครับก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่าระยะเนี้ยคุณจะเจอปัญหาแบบโอ้โหรายวันเลยนะ บางเรื่องปัญหาแต่ละวันบางทีไม่ซ้ำกันนะครับฉะนั้นต้องมีสติดีๆ ไม่งั้นหลุดแน่เลยนะครับเวลาที่ทำอะไรก็ตามวันนี้ต้อง ช้าแต่ชัวร์นะครับเพราะว่าช้าบางทีมันมีเวลาให้คิดไงฮะแล้วก็อย่าเพิ่งรีบรับปากอะไรกับใคร ช่วงนี้มุมดาวนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนนะครับจะสร้างปัญหานะครับวันนี้ไม่ธรรมดา อาจจะเป็นคนขัดแข้งขัดขาขัดคอนะฮะหรือว่าคนพูดแล้วไม่ตรงกับที่เคยตกลงกันเราไว้นะครับคุณจะเจอคนที่มีปัญหาเรื่องของคำพูดและการรับปากนะครับประการต่อมาครับ พื้นดวงในเรื่องของการเงินนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัว เริ่มมาอีกแล้วนะครับ และค่าใช้จ่ายส่วนตัวโอเคนะครับผมมองว่า ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัวเริ่มสูงขึ้นนะครับบางคนก็มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงคุณพ่อคุณแม่นะครับก็โอเคครับมันก็จำเป็นเนาะฉะนั้นก็ให้รู้ว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวก็ยังสูงขึ้นอยู่แล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนตัวยังพอหมุนได้นะครับแล้วก็ใครค้าขาย วันนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อาจจะมีเหตุปัจจัยให้ มีเรื่องเดือดร้อนนะครับหรือว่าค่าใช้จ่ายเยอะนะครับกลายเป็นว่าการบวกลบคูณหารนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายมันไม่ค่อย balance กันฉะนั้นวันนี้ถ้า safe safe บางอย่างได้ก็ safe safe ไว้ก่อนนะครับ ประการต่อมาครับพื้นดวงนะครับใครที่เรื่องของ ความรักนะครับระยะนี้คนที่โสดนะครับอันนี้ต้องเตือนครับคนที่โสดมันมีดวงที่คนมีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับอันนี้ต้องเตือนจริงๆเพราะว่าอันตรายนะครับส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับดาวความรักเด่นนะครับในช่วงนี้แฟนยังช่วยเหลือเกื้อกูลบางเรื่องบางอย่างกับเราได้แฟนยังพอจะแก้ปัญหานะครับในเรื่องต่างๆที่เรามีปัญหาต่อกันได้แล้วก็ช่วงนี้แฟนยังพอจะพึ่งพาอาศัยนะครับ บางอย่าง เราอาจจะเหนื่อยท้อล้าก็ระบายเข้าฟังได้นะครับแต่ถ้าใครที่ไม่มีแฟนก็เป็นเพื่อนสนิทก็ยังพอได้อยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับระยะนี้มีอาการจุกเสียดแน่นท้องครับท้องผูกท้องเสียนะฮะแล้วก็ระวังอาหารเป็นพิษ อีกอย่างคือระวังภูมิแพ้ครับถ้าอยู่ในวัยโซครับมีอาการปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็พวกขาพวกเข่านะครับพวกข้อพวกเอ็นทั้งหลาย จะมีปัญหาได้นะครับก็ระมัดระวังร่างกายด้วยครับโอเคต่อมาครับเรื่องของชาวเอานิดนึงครับใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับช่วงนี้ อาจจะเขาป่วยไข้ไม่สบายครับดูแลใกล้ชิดดีๆครับมีเหตุให้ป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าอาจจะหงุดหงิดครับมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งระหว่างเรากับเขาได้ครับฉะนั้นช่วงนี้ใจเย็นๆเด้อโอเคครับต่อมา ชาวราศีมีนครับกิจกรรมครับราศีมีนครับวันนี้เป็นวันที่เด่นนะครับ การทำการสำคัญวันนี้ดีมากนะครับมันมีโอกาสนะครับที่จะมีคนช่วยเหลืออันนี้ดีข้อต่อมาคือการคุยเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จข้อต่อมาคือผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับผู้ใหญ่ให้โอกาส จริงๆคนราศีมีนครับดวงเขาเด่นนะครับเรื่องของงานดวงเขาเด่นเรื่องของความคืบหน้าในโปรเจกต์ที่ทำดวงเขาเด่นในเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองนะครับแต่ว่า มันไม่ค่อยเด่นในเรื่องของเงินทองนะครับไม่ใช่ไม่มีเงินเข้าครับมีเข้าแต่ว่าค่าใช้จ่ายโอ้โหมันมาเยอะครับ ดาวการเงินคือดาวอังคารนะครับยังโคจรเป็นอริหรือเป็นอุปสรรคนะครับนั่นแปลว่า รายรับนะครับมันก็เข้าตามปกติแต่ว่ารายจ่ายมันก็ออกมาเขาเรียกว่าโอ้โหรายจ่ายแบบทั้งค่าครอบครัวนะครับค่าส่วนตัวหรือว่าของใช้ส่วนตัว หรือว่าการออกสังคมนะครับแล้วก็ไหนจะมีเรื่องของข้าวของบางอย่างที่มันกำลังจะเสียกำลังจะพังนะฮะอะไรพวกนี้อีกนะครับฉะนั้นช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมันมาทุกทางนะครับอะไรที่ save ได้ควร save ไว้ก่อนนะครับอันนี้จำเป็นเนาะแล้วก็ต่อมาครับ มุมดาวความรักนะครับ อันนี้ต้องเตือนนิดนึงครับ1นะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาครับหรือ2ครับถ้าใครที่มีคนรู้จักหรือว่ามีคนจีบอยู่นะครับวันนี้อาจจะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะ อาจจะแบบคุยแล้วไม่ค่อย happy หรือว่าไม่ค่อยสบายใจบางเรื่องนะครับฉะนั้นระมัดระวังนิดนึงสำหรับคนที่โสดแล้ว มีคนคุยอยู่ด้วยครับวันนี้เลี่ยงการคุยนานนะครับไม่ได้ครับเรียกว่าคุยสั้นๆดีกว่านะครับส่วนท่านที่มีคู่แฟนแล้วนะครับดาวความรักวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะถ้าจะคุยเรื่องสำคัญหรือว่าจะใกล้ชิดสนิทหรือว่าทำสิ่งใดก็ตามร่วมกันนะครับพอได้อยู่ครับหรือว่าอยากให้ช่วยเหลืออะไรก็ตามพอได้อยู่เนาะแล้วก็ ปรึกษาหรือนะครับเรื่องต่างๆนานาด้วยกันหรือต่อกันและกันได้นะครับความรักยังโอเคนะแล้วก็ แต่ข้อหนึ่งครับระวังแฟนบ่นนะครับช่วงนี้เราคุณจะรู้สึก อาจจะหงุดหงิดกับแฟนนะฮะบ่นนู่นบ่นนี่นิดหน่อยนะครับโอเคเนาะต่อมาเรื่องของ ผมมองวกมาเรื่องของการเงินนิดนึงครับระยะนี้ถ้ายังไม่จำเป็นที่ต้องซื้ออะไรก็ตามเบรกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายในช่วงสัปดาห์นี้มารัวๆนะครับอะไรก็ไม่รู้ครับจุกจิกเยอะเลยฉะนั้นถ้าวันนี้อะไรที่เบาๆเพลาๆได้ก็เบรกไว้ก่อนนะครับแล้วก็ต่อมาสุขภาพร่างกายครับระยะนี้มี ปวดหัวครับความดันไมเกรนครับจริงๆความดันเนี่ยมันทำให้เกิดหลายโรคนะฉะนั้นอย่าให้เกิดนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะครับท่านที่ในวัยสวระยะนี้สิ่งต้องระวังครับคือจุกเสียดแน่นท้องครับท้องผูกท้องเสียมันจะมีปัญหาเรื่องกลางลำตัวนะครับอาจจะท้องผูกท้องเสียพันไปถึงข้างหลังนะครับปวดหลังอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังแล้วก็มีโรคเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะครับร่างกาย save ด้วยนะครับโอเคเนาะแล้วก็ต่อมาครับชาวราศีสรุปนะครับคนราศีมังกรครับ เสน่ห์มังกรครับเสื้อผ้า วันนี้เน้นสีเข้มๆนะครับโงให้เด่นใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมนะครับแล้วก็ร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจนะครับวันนี้ดาวอาทิตย์โคจรเล็งครับก็ต้องบอกว่าอะไรก็ตามช่วงนี้มันจะเร่งด่วนครับอาทิตย์คือความร้อนนะฮะอาทิตย์กุมหรือเล็งนะครับในช่วงนั้นอาจจะมีการเร่งงานด่วนงานปุบปับฉับพลันเข้ามาครับก็ให้รู้ว่าโอเคนะช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของงานหน่อยอะไรที่ save ได้ให้ save แล้วก็อะไรที่เร็วได้ให้เร็วนะครับ ดูดีๆอะไรควรทำก่อนหลังนะครับเพราะว่าถ้าคุณจัดลำดับได้งานคุณจะไม่เครียดนะครับแล้วก็ประการต่อมาครับในช่วงนี้มุมดาวถ้าใครที่เดือดร้อนนะครับในเรื่องเงินทองครับจะมีทางแก้ทางออกนะครับมันมีจังหวะที่ เรียกว่ารายจ่ายเยอะแต่รายรับยังพอไหวครับยังพอหมุนได้ครับถ้าใครที่เดือดร้อนเรื่องเงินทองมันจะมีตัวช่วยอันนี้น่าสนใจครับแล้วก็ระยะนี้ดาวการงานนะครับมันมีก็เรียกว่ากำลังจะจบงานหนึ่งเพื่อที่จะไปทำอีกงานหนึ่งนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็รีบๆทำให้เสร็จเร็วไวนะครับอันนี้คือสิ่งที่เร่งด่วนนะครับแต่จุดเด่นข้อนึงนะครับของคนราศีมังกรเนี่ยคือดาวแฟนนะฮะคือดาวพระจันทร์นะฮะโคจรเป็นราชาโชคเนี่ย เอาจริงๆนะถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามเดี๋ยวก็เคลียร์กันได้และเขาสามารถช่วยเหลือบางเรื่องให้กับเราได้นะครับ มีอะไรปรึกษาหรือแฟนนะครับพอได้อยู่เด้อโอเคนะต่อมาครับชาวราศี กุมนะครับ เสน่ห์กุมเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นนะครับทูโทน2สีโงเ่เฮงเด่นใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากแล้วก็หน้าตาเขาเรียกว่าเกลี้ยงเกลาหรือว่าแต่งหน้าอ่อนๆก็ได้นะครับกิจกรรมภารกิจคนราศีกุมครับวันนี้ระวังโรคภัยไข้เจ็บป่วยไข้ไม่สบายนะครับแล้วก็วันนี้จะขลุกขลักหน่อยนะครับเพราะว่าดาวร้ายๆนะครับยังทำมุมที่เกี่ยวกับปัญหาอุปสรรค หรือว่ามีคนผิดนัดเลื่อนนัดนะฮะปัญหาคือคนนะครับอันนี้ผมย้ำเสมอช่วงนี้ปัญหาคือคนนะฮะแล้วก็ระวังเข้าของเครื่องใช้บางอย่างมันเสียปัญหาแล้วก็คนใกล้ชิดป่วยไข้ไม่สบายนะครับดูช่วงนี้คุณจะแบกรับภาระ เรื่องทั้งจุกจิกแล้วก็เรื่องที่เรากังวลหลายเรื่องหน่อยนะครับข้อดีคือมันก็เคลียร์แล้วก็รับมือได้แหละนะฮะ เรียกว่ามันบางทีบางช่วงดีก็ดีนะแต่บางช่วงที่ พอจะไม่ค่อยโอเคนะครับมันก็จะมีเรื่องวุ่นวายนะครับมารัวๆพร้อมๆกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับถ้ามองว่าปัญหาเยอะไหมก็เยอะแต่ก็จะค่อยๆเคลียร์ทีละเรื่องได้นะครับจังหวะชีวิตของคนราศีกุมระยะนี้ต้องทำใจหน่อยว่าทำไมปัญหาอุปสรรคเยอะหรือว่ามีคนทำให้เราหงุดหงิดใจไม่ค่อยสบายกายใจเป็นระยะพึ่งพาตัวเองดีที่สุดนะครับพึ่งพาอาศัยคนอื่นค่อนข้างยากหน่อยนะครับแต่ข้อดีคือปัญหาต่างๆที่คุณเผชิญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานหรือเรื่องความรักครับ เดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็จัดการทุกอย่างได้ด้วยดีนะอันนี้ยังพอดีนะครับยังพอไหวอยู่นะฮะแล้วก็นิดนึงนะครับคนราศีกุมนะครับระยะนี้ถ้า มีเหตุปัจจัยนะครับต้องออกไปไหนด่วนปุบปับฉับพลันต้องระวังดีๆครับมันมีดวงอุบัติเหตุหรือว่าเสียเงินเกี่ยวข้องกับเรื่องของรถหรือข้าวของเครื่องใช้ครับเขาเรียกว่า ฟาดเคราะห์ถ้าสมมติว่ารถหรือว่าของใช้ส่วนตัวมันหายมันเสียมันพังนะครับเพราะว่าหลักๆคือให้ระวังตัวเองนะครับร่างกายอย่างที่บอกว่ามีดวงป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าอุบัติภัยนะครับฉะนั้นถ้าต้องไปไหนปุบปับฉับพลันหรือต้องไปไหนกลางค่ำกลางคืน save ร่างกายด้วยนะครับโอเคเนาะ แล้วก็มีดวงความรักนิดนึงนะครับช่วงนี้มันมีคนที่เรารู้สึกดีนะฮะหรือว่าเรารู้สึกผูกพันนะฮะช่วงนี้ ก็คุยกับเขาได้ครับถ้ามีปัญหาเพราะรู้สึกว่าช่วงนี้หลายเรื่องมันจะต้องแบกนะครับตัวคุณเนาะฉะนั้นพอจะคุยกับคนที่คุณรู้สึกดีหรือว่าคนที่คุณชอบหรือแฟนคุณได้นะครับโอเคเนาะต่อมาครับ ราศีมีนครับเสน่ห์ราศีมีนเสื้อผ้านะฮะ วันนี้เน้นนะครับ two tone 2สีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็โงเ่เฮงเหรียญใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมครับร่างกายกลิ่นหอมครับช่วงนี้ทรงผมให้ดูสะอาดตานะฮะกิจกรรมภารกิจวันนี้มีความคืบหน้าครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นอะไรที่ยากๆมันจะง่ายขึ้นนะครับทีนี้ครับดาวพระจันทร์โคจรเล็งแฟนช่วยเหลือได้เกื้อกูลดีผู้ใหญ่ช่วยเหลือดีแต่การเงินช่วยได้ยังตึงๆโอ้โหค่าใช้จ่ายเยอะระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะฮะค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นมารัวๆเลยครับแล้วก็ ข้อดีอย่างคือช่วงนี้ดาวการงานโดดเด่นนะครับมันก็มีโอกาสหรือมีจังหวะอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องงานผมก็ว่าดีนะครับแล้วเรื่องความรักก็ยังพอได้อยู่นะฮะแต่เรื่องเงินนะครับค่าใช้จ่ายเยอะค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงโอ้โหมารัวๆระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับแต่ข้อดีคือเดี๋ยวสุดท้ายนะครับคุณจะมีสติหรือว่ามีคนช่วยนะครับถ้าต้องเดือดร้อนเรื่องอะไรสักอย่างจริงๆนะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงที่เหมือนมีเกราะคุ้มครองหรือมีสิ่งเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะฮะ มันเกือบจะแย่เกือบจะไม่ดีเกือบจะซวยอยู่ๆก็ มีเหตุปัจจัยให้พ้นเคราะห์ได้เสมอนะครับนี่คือคนราศีมีนครับในช่วงนี้นะโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับที่ฟังคลิปกลางคืนก็หลับฝันดีครับส่วนที่ฟังวันรุ่งขึ้นก็คิดสิ่งใดสำเร็จครับเดินทางปลอดภัยแล้วก็มีเรื่องดีๆมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับสัปดาห์นี้ขอให้เป็นสัปดาห์ที่ ดีสำหรับตัวของเรานะครับเป็นกำลังใจครับ สวัสดีครับ